การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดการประกวดสุดยอดหมู่บ้านท่องเที่ยวชนบทและสุดยอดหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวนะคะเพื่อเป็นการยกระดับการท่องเที่ยวชุมชนและการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากค่ะ นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.และเครือข่ายชุมชนกว่า 40 องค์กรเปิดโครงการประกวดสุดยอดหมู่บ้านท่องเที่ยวชนบทและสุดยอดหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวมุ่งเน้นการประชาสัมพันธ์เรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับวิถีชีวิตวิถีชุมชนทั่วประเทศให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติได้รู้จักอัตลักษณ์เห็นภาพบรรยากาศก่อนการตัดสินใจเดินทางไปท่องเที่ยวขณะที่ชุมชนก็จะได้เกิดความตื่นตัวเตรียมความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวเกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนให้เกิดความเข้มแข็ง ทั้งนี้การประกวดสุดยอดหมู่บ้านท่องเที่ยวชนบทแบ่งเป็น 5 สาขานะคะได้แก่สาขาหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์สาขาหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงเกษตรสาขาหมู่บ้านท่องเที่ยวโฮมสเตย์สาขาหมู่บ้านท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบและสาขาหมู่บ้านท่องเที่ยวสำหรับการจัดกิจกรรม outing กลุ่มตลาดองค์กรค่ะส่วนหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวจัดประกวดใน 5 ประเภทได้แก่หมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวกลุ่มผลิตภัณฑ์ของใช้ของตกแต่งกลุ่มผลิตภัณฑ์สมุนไพรกลุ่มผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มกลุ่มผลิตภัณฑ์ผ้าและเครื่องแต่งกายและกลุ่มผลิตภัณฑ์หลากหลายสำหรับการจัดประกวดทั้งสองประเภทจะตัดสินจากคะแนนของคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและนักท่องเที่ยวร่วมกันโหวตผ่านทางสื่อออนไลน์ค่ะ
หลังจากที่เราเจอวิกฤตการณ์เรื่องของโควิด -19 แล้วก็จะเป็นแม่เหล็กในการที่จะทำให้คนในเขตเมืองเข้าสู่ชนบทมากขึ้นนะครับมีการจับจ่ายมากขึ้นโดยผ่านเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็หวังว่าการประกวดทั้ง2หมู่บ้านทั้งในส่วนของหมู่บ้านชนบทนะครับและหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวนั้นเนี่ยก็จะทำให้เป้าหมายในการเติบโตในตลาดในประเทศเนี่ยเป็นไปตามที่เราคาดการไว้คือไม่ต่ำกว่า 80 ล้านคนครั้ง
รางวัลสุดยอดหมู่บ้านท่องเที่ยวชนบทจะประกาศผลในวันที่ 27 กันยายน 2563 นะคะซึ่งจะตรงกับวันท่องเที่ยวโลกหรือว่า World Tourism Day ขณะที่รางวัลสุดยอดหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวจะประกาศผลในช่วงปลายปี 2563 ค่ะ